สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ episode นี้เราจะมาเลือกรองเท้ากันนะครับ ว่าสไตล์การเล่นของเราแบบไหนจะเหมาะกับรองเท้ารุ่นอะไรนะครับผม
และวันนี้เราก็มาอยู่ที่ช็อปพีคกม8รามอินทรานะครับ และที่สำคัญเจ้าของหล่อมาก
อ๋องั้นไปดูกันเลยครับว่าเจ้าของหน้าตาเป็นยังไงไม่ใช่ไปดูเลยว่ารองเท้ามีให้เราเลือกแบบไหนบ้างครับผม
อ๋อไปดูครับ ไปเลย
ครับแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่ารองเท้าบาสที่เราเลือกเนี่ยส่วนมากอ่ะส่วนใหญ่จะมีทั้งหมด2แบบนะครับจะเป็นข้อสูงกับข้อต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่าเราเลือกแบบไหน
แบบนี้นะครับเราก็เป็นข้อสูงนะครับ ซึ่งเป็น signature ของปอยปาล์มเองนะครับแทนแทน นี
นี่เลยครับ
่
จะมีตรา PP นะครับ PP 69 คนใส่ แบบนี้ต้องหน้าตาดีด้วย
หล่อมาก ซึ่งตัวนี้เป็นข้อ high นะครับ จะช่วยป้องกันข้อเท้านะครับ ในการข้อเท้าพลิกที่จะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บของการเล่นบาสได้ ซึ่งนักกีฬาส่วนมากจะเจ็บง่าย แต่ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถ save และตอบโจทย์ของนักกีฬาที่วิ่งไว ไวมากๆแล้ว
และจะเป็นตัวที่กระชับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่เนี่ยหรือว่าข้ามบอลเนี่ยครับเขาจะมีปีกตรงนี้รองรับก็คือเหมือนจะเป็นส่วนไม่ให้ข้อเท้าเราพลิกได้ง่ายนะครับแล้วก็ข้างในนี่กระชับมากนุ่มด้วย
โอเค แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมีข้อ low นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว signature ของโรมิโอนะครับ นักบาสฟิลิปปินส์นะครับ เป็นซูเปอร์สตาร์ของฟิลิปปินส์
ลองมาดูนะครับสองสีก็คือ ผมชอบตรงนี้มากเพราะว่าเวลาใส่เนี่ยมันกระชับแล้วก็นุ่มด้วยเพราะว่ามันช่วย save ในการกระโดดเวลาลงมาแล้วก็ข้อเท้ากับข้อเข่าด้วยนะครับ
เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างข้อ high ข้อ low นะครับ ซึ่งข้อ high ก็จะสามารถ save ข้อเท้ามากกว่า แต่ถามว่าถ้าข้อ low มันก็จะฟรีมากกว่า ซึ่ง แล้วแต่คนชอบมากกว่านะครับผมว่า ซึ่งถ้าจริงๆแล้วถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเท้าก็น่าจะเอาข้อ high ในการ save ข้อเท้า แต่ว่าพวก ที่ข้อเท้าแข็งแรงอยู่แล้ว หรือว่าคนที่อึดอัดที่ บางคนเขาไม่ชอบที่จะมีอะไรมาปกข้อเท้าของนักกีฬาเขาก็จะเอาข้อ low ที่มันฟรีกว่า
แล้วก็สไตล์ของ PP ที่เราเลือกเนี่ยนะครับ PP 69 เนี่ยก็คือ น้ำหนักจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง เพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะได้ไม่เบาเกินนะครับ แล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยจะเห็นว่าปลายหัวมันจะแคบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระชับหน่อย เพราะว่าเวลาเราข้ามบอลหรือว่าเปลี่ยนทิศทางเนี่ยทำให้ความคล่องตัวในการเปลี่ยนทิศทางสูงมาก ข้างในพื้นจะได้ไม่ขยับมากครับ แล้วก็ข้อนี้ก็จะเป็นข้อสูงหน่อยที่ว่าจะได้กระชับข้อเวลาเราเปลี่ยนทิศทาง หรือว่าการใช้ข้อเท้าเยอะๆเนี่ยครับมันทำให้ save ข้อเท้าเราไปด้วย
และนี่นะครับเป็นรองเท้าที่พวกผมเลือกกันนะครับ
ให้น้องๆลองดูนะครับว่าน้องๆเนี่ยเหมาะกันแบบว่าข้อสูงหรือว่าข้อต่ำนะครับว่าแบบไหนมากกว่ากัน เพราะฉะนั้น ลองมาเลือกกันที่พีคได้นะครับผม
รามอินทรากม8ครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกัน episode หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ